โรคแพนิคกับโรคซึมเศร้าโรคเดียวกันหรือเปล่านะครับก็คนละโรคอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคนละชื่อใช่ไหมฮะก็โรคแพนิคมันเป็นโรคกลุ่มวิตกกังวลใช่ไหมส่วนโรคซึมเศร้าเป็นโรคกลุ่มของอารมณ์นะครับปกติโรคแพนิคมันก็จะมีอาการเด่นเป็นอาการทางกายที่เป็นขึ้นมาเองนะครับใครเป็นแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะมันจะอาการทางกายขึ้นมาก่อนอย่างเช่นแบบรู้สึกว่าอยู่ก็ใจสั่นขึ้นมาตอนนั่งเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะหรืออยู่ก็รู้สึกแบบใจวิวๆหรือรู้สึกหายใจไม่ออกนะครับแล้วก็แบบ หายใจปั๊บหายใจเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนมือชามันตัวชาลงนะมือสั่นตัวสั่นนะครับแล้วก็แบบรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกๆตรงคอก็ได้มีคลื่นไส้เวียนหัวปวดท้องได้ด้วยเป็นอาการทางกายเด่นแล้วอยู่ๆก็จะเกิดความกลัวว่ามันเป็นอะไรวะ มันจะควบคุมอาการไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นบ้าเปล่าหรือว่ามันจะเสียชีวิตหรือเปล่านะครับถึงจุดนึงมันก็จะพีค ประมาณ 15-30 นาทีแล้วมันก็เบาลงไปแต่ระหว่างหายจากอาการแพนิคมันก็จะมีความกลัวอยู่ตลอดว่าแพนิคจะมาเมื่อไหร่ถ้าเราไปที่นี่จะเป็นแพนิคหรือเปล่าถ้าเราไปตรงนั้นไม่มีคนช่วยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันก็จะมีความกังวลว่ามันจะเป็นโรคร้ายหรือเปล่ามันจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นอาการแพนิค โดยอาการเด่นมันคืออาการทางกายแล้วคุณมีความกังวลกับอาการทางกายที่เป็นขึ้นมาเองโดยหาสาเหตุก็ไม่ได้ นะครับส่วนถ้าเป็นอาการของโรคซึมเศร้ามันจะเป็นอาการเด่นมันจะเป็นอารมณ์เศร้านะมันจะเบื่อมันจะเศร้าเป็นเกือบทั้งวันเกือบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็จะมีอาการอื่นร่วมด้วยอย่างเช่น กินมากขึ้นหรือกินน้อยลงก็ได้ นอนไม่หลับหรือนอนเยอะขึ้นก็ได้นะครับสมาธิความจำมันแย่ลงนะครับ ไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิตเลยมีความรู้สึกโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่ามีความคิดไม่อยากอยู่นะครับพูดหรือทำอะไรช้าลงหรือโรคมากขึ้นแล้วก็เรื่องของสมาธิความจำจะแย่ลงนะไม่รู้พูดซ้ำอันนึงหรือเปล่านะฮะก็เอา9ข้อนะครับมี5ใน9ข้อเกิน2อาทิตย์ขึ้นไปก็สงสัยเป็นโรคซึมเศร้า นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่แยกกันก็คือแพนิคมันจะเด่นในทางกายและความกลัวส่วนซึมเศร้ามันจะเด่นเป็นอาการด้านอารมณ์แล้วก็อาการทางกายอื่นๆนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นลักษณะว่ามันเกิดคู่กันได้หรือเปล่านะครับก็ปกติว่าโรคแพนิคกับโรคซึมเศร้าก็เกิดคู่กันได้นะครับเพราะ pattern มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เป็นซึมเศร้ามาก่อนเป็นซึมเศร้าถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีความมั่นใจไม่มีความมั่นใจพอไม่มีความมั่นใจแพนิคก็เป็นเยอะง่ายขึ้น หรือนะครับคนที่เป็นโรคแพนิคมาก่อนนะครับแล้วจุดหนึ่งกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้เพราะว่าแพนิคเป็นโรคแพนิคปั๊บมันไม่กล้าจะออกไปข้างนอกคนเดียวบางทีมันก็ต้องตกงานเพราะไม่กล้าไปทำงานเดินทางไปทำงานแล้วแพนิคกำเริบแล้วก็ไม่กล้าไปอยู่กับบ้านเฉยๆอยู่กับบ้านเฉยๆก็ต้องพึ่งคนอื่นพึ่งคนอื่นเสร็จก็ต้องพึ่งการใช้ชีวิตกับคนอื่นก็ทำให้รู้สึกว่าไม่กล้าไปไหนคนเดียวก็ยิ่งเศร้าเศร้าก็ทำให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าตามมาได้นะครับอันนี้เป็น2โรคที่เกิดคู่กันได้นะครับแต่มันต่างกันนะครับเพียงนี้เวลารักษาก็รักษาแต่ละโรคต่างกันไปนะครับเวลาถ้าเป็นโรคแพนิคและคู่กับโรคซึมเศร้าด้วยแล้วเนี่ยเทียบกับคนที่เป็นแค่โรคแพนิค มันก็จะรักษายากกว่านะครับหรือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ตามแล้วเป็นแพนิคร่วมด้วยเทียบกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอย่างเดียว โอกาสจะรักษาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ ถามว่าคลิปที่ถามคนที่ถามว่าโรคแพนิคกับโรคซึมเศร้าในโรคเดียวกันหรือเปล่านะฮะ